เราเปิดเปิดโหมดหนึ่งจากมือถือได้เลยโอ้พี่ตีแค่โหมดหนึ่งจะไปอะไรขนาดนั้น
เหมือนใจร้อนครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ตีมาหาพวกเราที่ศูนย์อัลฟาเทค
วันนี้เอารถลูกค้า มิวเอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดเก้า ลูกค้าติดตั้งกล่อง Alpha Tech Storm ไปนะครับ รุ่นใหม่ทีนี้มีปัญหาว่าอืดเราก็ เลยเอารถมาเช็คดูนะครับที่สำนักงานใหญ่ที่บางพลีนะครับผม
พาติดเป็นชุดฮาเน็ต
ใช่ครับชุดฮาเน็ตครับชุดฮาเน็ต
ไม่ตัดต่อนะพี่ตีนะ
ใช่ครับผม
รถป้ายแดงเลย
ใช่ครับ
จากเราเปิดฝากระโปรงดูเนี่ยสิ่งที่เราวินิจฉัยก็คือมีคอท่อไอเสียมีท่อไอเสียที่ใหญ่
เพราะเราไปวิ่งแล้วเนี่ยมันเหมือน มันเอ่อ
มันโล่งไปหน่อย
มันโล่งไปมันไม่มีช่วงช่วงที่มันจะมีกำลังขึ้นมาครับ
ใช่ ครับแล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะให้ตั้นเช็คโปรแกรม
ได้ครับผม
ลองลองเซตค่าจูนใหม่แล้วก็ กลับไปก็จะให้ลูกค้าลองเปลี่ยนท่อเดิมดู
ได้ครับ
ว่ามันดีขึ้นกว่าเก่าหรือเปล่า
ครับครับครับ
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไหมครับ
โอเคครับผม
โปรแกรมก็โอเคพี่ปกติดีครับ
ครับ
ลองเร่งดูพี่ดีขึ้นไหมครับ
ดีครับผมรอบมาไวครับ
คือตอนนี้อัตราเร่งเนี่ยมันก็ดีช่วงต้นมันก็ดีขึ้นแล้วแหละ
เอ่อ
แต่ พอมันไปอยู่เกียร์สูงปุ๊บด้วยท่อที่มันใหญ่ มันก็เลยจะทำให้กำลังรถมันหายไปหน่อยนึง
ครับ
ลูกค้าที่อยู่แถวชลบุรีอะครับอยากจูนเก็บอยากติดตั้งกล่องก็แวะไปที่ ที ดี Racing ได้
ไปที่ทีดีเลสซิ่งใช่ครับผม
ได้เลยพี่
เส้นบายพาส
อยู่ตรง เอ่อห้วยกะปินะครับก่อนถึงโรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทครับผม นะครับผม
อ๋อแล้วพี่ตีไปโรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทบ่อยป่ะ
ไม่เคยครับผม
อ๋อไม่เคย
<laughs> จะรอโอ้ไปกับผมอยู่เนี่ย
พี่ตีฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่งสี่สามสามครับผมช่างตีครับผม
ครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันดูครับ
ไปลองดูก่อนนะครับผมครับโอเคครับ
ได้ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่ตีเราออกไปลองรถกันครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้
ลองเลยนะ
ตอนนี้อยู่ในโหมดศูนย์ก็คือปิดกล่องเดี๋ยวพี่ตีลองขับเดิมๆก่อนว่ามันเป็นไงมันอืดมากไหม ก็หนืดๆเนาะ เดี๋ยวผมเปิดโหมดหนึ่งนะพี่ตีนะ
ครับ
ปุ๊บนี่เราเปิดเปิดโหมดหนึ่งจากมือถือได้เลยโอ้พี่ตีแค่โหมดหนึ่งจะไปอะไรขนาดนั้น
เหมือนใจร้อนครับ
โอ้โห เพิ่ง
ลองส่องเลยครับ
อ้าวโหมดสองนะ เปลี่ยนจากมือถือได้เลยครับนี่โหมดสองตัว รีโมทซูเปอร์สตอมก็เป็นโหมดสองเหมือนกันครับ เครื่องแค่พันเก้านะครับ มิวเอ็กซ์ ตัวนี้
เอ่อ
เป็นไงบ้างพี่ตี
เราสามารถจูนรอบพันเก้าช่วงพันเก้าสองพันสองพันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับพี่นี่เราเข้า
เราลองจูนเลยนะครับอืม
เราเข้าไปที่โหมดสองใช่ไหมพี่ เราจะเพิ่มจากโหมดสองนะ
ครับ
เราเข้าไปที่ tuning เสร็จเราก็มี feature จูน เราก็จูนเพิ่มได้เลย
อืม
หรือเราจะ ไปที่ Advanced เพื่อจูนตามรอบ พี่ตีอยากได้รอบเท่าไหร่นะเมื่อกี้
พันเก้าสองพันสองพันหนึ่งครับ
มันก็อ่า เราก็เริ่มจูนตั้งแต่นี่สองพันถึงสองพันห้านะขึ้นไปอีกหน่อยนึง ที่ละหน่อย มันก็มีตัวเลขเปอร์เซ็นต์บอกนะครับในแต่ละรอบ ก็ชัดเจน โอ้
โอเคเลย
ดีไหมพี่ตี
ดีละ
นี่แหละสมัยนี้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราง่าย ไม่ต้องพกคอมมือถือเครื่องเดียวก็จูนรถได้ <laughs> มันก็เอาไว้สองโหมดไว้ขับประหยัดโหมดหนึ่งไว้สนุกโหมดหนึ่ง
อ่า ครับอืม
หรือถ้าลูกค้าแบบว่าขี้เกียจเปลี่ยนโหมดอะไรเงี้ยเรามีโหมด เอ ไอ ด้วย
เรามีโหมด
เอไอ
เอ ไอ
ใช่ เอ ไอ จะคำนวณการขับขี่ให้ว่าผู้ขับขี่ต้องการขับ แบบว่าอยากได้ความประหยัดก็ขับธรรมดาเขาก็จะไปคำนวณโดยการจูนให้
คำนวณ อ
หรือว่าถ้าอยากขับขี่
ืม
แอบซิ่งหน่อยอะไรหน่อย พอลูกค้ากดคันเร่งเยอะๆอ่ะเขาก็จะเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่เขาก็จะจูนเพิ่มมาให้อีกโหมดหนึ่ง แต่ถ้าใส่อันนี้เรายังไม่ได้ใส่คันเร่งไฟฟ้าเนาะถ้าใส่คันเร่งไฟฟ้าขับสนุกกว่านี้อีกพี่ตี
อืม
ขับสนุกเลยแหละต้นๆนี่ขับดีเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ตีกลับไปก็แนะนำลูกค้าได้เลยพี่
ครับ
แก้ไขท่อเสียเสร็จใส่คันเร่งไฟฟ้าเพิ่มไปโอ้โหทีนี้ขับลื่นขับประหยัดกว่านี้อีก
โอเคครับผม
ครับ